เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าต้องมาไหว้นะคะ ที่ประเทศลาวค่ะ ก็ต้องใส่ซิ่นเข้าไปเด้อค่ะ ถึงจะเข้าได้ ก็ ตอนนี้กำลัง เข้ามาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด ชัยสิมมารามนะคะ เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่มีความ อันซีนนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมาขอพรนะคะ ก็พาทุกๆคนนะคะ มาขอพร ไหนๆเราก็มาถึงประเทศลาวแล้วนะคะ เราก็จะมาขอพร กันนะคะ กับกล้องนิดนึง ไปค่ะ ให้ถอดรองเท้านะคะ เราก็เดิน เข้าไปนะคะที่ ขอพรนะคะ ที่นี่จะต้อง เปลี่ยนผ้าถุงหรือว่าซิ่นนะคะ ห้ามใส่กางเกงค่ะ แล้วก็ควรจะมีผ้า เขาเรียกว่าผ้าเบี่ยงนะคะ ดูชมความงามนะคะของโบสถ์ ของสถาปัตยกรรมที่ประเทศลาวกันนะคะ นี่นะคะ อนุโมทนาสาธุ มีซุ้มพญานาค มีพระพุทธเจ้านะคะ มี อยู่บนมือนะคะ เป็นดอกบัว ก็งามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในกันนะคะ
หนึ่งสอง อู้ จะเสีย